พ่อแม่มันอย่างหลายหลาย ตรงนี้ ท่อบักยาวเลย เป็นห้องโถงขนาดเนาะเดี๋ยว ไปเบิ่งข้างนั้นเนาะ เบิ่งฝั่งนั้น มันแดงมันแดง ไปตรงนี้แล้วนี่ ข้างล่างก็ มันเวียนไกลเนาะ <laughs> ลื่นเว้ย หาที่เหยียบ แต่จับต้นไม้ไว้นำไข่อยู่ แต่ที่จริงคันบ่ได้ถือกล้องนำนี่มันก็สิบ่ ยากปานใดเนาะครับ พอดีว่าถือกล้องนำ โอ้ ย สองครั้งแล้วครับวันนี้ที่พลาด มันเล่นเนาะครับเล่นใบตอง ตอนที่สองนี่จุบนิดหน่อยเนาะครับเนาะลื่นใบตอง พลาด เดี๋ยวขึ้นไปดูถ้ำนี่เนาะ ถ้ำที่เราดูข้างๆตรงนั้นเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวสิมาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งเนาะครับ ขนาดว่าระวังระวังนะ พยายามดู ใบตองนี่สำคัญ มันลื่นรองเท้ามันจับบ่อยู่เนาะ ทั้งหินทั้งอันนี้ พอดีมืดข้างหนึ่งถือกล่องนำเลย โอ้รู้สึกว่าจะเจ็บคอเท้าแล้วบัดนี้ แล้วคอเท้าเกือบเข็ดตรงนี้ เข็ดจักหน่อยแล้วนี่เจ็บเลย โอ้ นี่นะครับทำอีกฝั่งทางนี้ ประมาณนี้เนาะ เวลาฝนตกฝนยังกับพักอาศัยได้นะตรงนี้ นี่ครับ ให้ FC ได้ดูชัดๆเนาะ ก่อนเราถ่ายอยู่ฝั่งเท่านั้นเนาะแล้วก็ย่างเข้าไปทำข้างใน เป็นเขต เอาไม้ค้ำไว้ โอ้ นี่รู้สึกว่าเท่าสิเข็ดแล้วล่ะ นี่เอาลงมาในต่อเนาะ รู้สึกว่าสิเจ็บข้อเท้าแล้วบ้านี้ ยังหล่นหายบ่นี่ บ่น่ามีเนาะ นี่ครับที่เขาเดินมาเมื่อกี้ข้างในที่เป็นถ้ำเลยเนาะ ดีนะเจ็บคอเท้าบ่แห้งบ่ได้ ก็จะได้เดินทางให้ FC ได้ดูต่อเนาะ พลาดครั้งแรกบ่เท่าใดเนาะ พลาดครั้งที่สองเนี่ยเจ็บข้อเท้า นิดหน่อย อันนี้ไม่ใช่หินก้อนใหญ่ๆก็ได้ พูนอยู่กับหน้าเขาฟังท่านนะ โอ้โหเสียงสิรบกวนนี่บอกเนาะเสียงใหม่ รบกวนจะได้ก็ขออภัยด้วยครับ ก็ พยายามสิหลีกเลี่ยง เวลาลมมากก็บังลมไว้ จักสิอยู่บ่อยู่เนาะเสียงกวน อันนี้เลาะเล่นหน้าผาเลย โอ้ ท่านี้มีคนมาใส่หนูเนาะ กับหนูอยู่ ดักหนู ตัวนั้นก็เป็นไรมันไปเลย โอ้โหว่ามาหอดไซนี่เนาะ ต้นใดสั้นๆก็ สิเว้นๆจักหน่อยนะบัดนี้ เดี๋ยวสิเกิดขาเคล็ดขึ้นมาแล้ว ข้อเท้าเคล็ดขึ้นมาแล้วสิบ่ได้ไปหาถ่ายคลิปให้ FC ได้ดูกันเนาะ เว้นจักหน่อยให้ข้อเท้าหายดีก่อน จั่งสิมา หาลุย ต่อเนาะครับ ตอนนี้ก็เดินริม เดินเรียบๆ ตอนนี้ก็เดินเลียบ ขอบ เขาลงอยู่เนาะ ขอบขั้นหินเหมือนเขาดอก ขอบขั้นหินนี่แหละ มาถึงต้นนี้ก็ แปลนไปแล้วเนาะทางนี้ มันก็เริ่มไปยากกันเนาะ เพราะมันสั้นเนาะ มันจะเป็นตะกอนหินหลบฝนหน่อยๆหนึ่งเนาะตรง ถึงสิบ่ใหญ่ปานใดก็ หลบฝนได้หน่อยหนึ่งเนาะ ขึ้นไปนี่กัน ไปนี่บ่ฮู้ว่าสิ ไปต่อได้บ่นี่ มาตรงนี้ก็บ่ฮู้ฮอดตรงไหนของภูถ้ำทองนั่น เลยมาแล้วมั้ง เลยมาไกลเติบแล้ว ขึ้นไปดูก่อน ตอนนี้อยู่ช่วงไหน สงสัยสิมาไกลเติบอยู่ เดินเข้าไปดู พอขึ้นมาข้างบนแล้วก็ลมแรงเนาะ ช่วงไหนล่ะ ภูถ้ำทองเนาะ มาเบิ่งซื่อๆ บนละลมแรงแรง รบกวนเสียงไม้ อ๋อ มาถึงฝั่งนี้แล้วเนาะ ฝั่งที่คลิปก่อนๆมาตามหาถ้ำมืดเนาะครับ มาถึงนี่แล้ว เดี๋ยวกลับลงไป เดิน ข้างล่างอีกเนาะ วนบอกไว้ลมแรงมากเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ คลิปนี้มา พา FC เดิน ไต่ภูเนาะ ก็ต้องเดินตามไต่ภูนั่นแหละไป เลียบภูไปเรื่อยๆ ข้างบนนี่ลมมันแรง มันบ่เหมาะ ใบไม้ยังกำลังอ่อน กำลังอ่อนเนาะนี่ กำลังสีแดงเต็มป่าอยู่กำลังเริ่ม ใบเริ่มพลีใหม่แล้วเนาะหลังจากหล่นมานาน มาตอนนี้ก็ได้ยินเสียงธนูว่าวอยู่เนาะ ตรงนี้ถ้าลื่นนี่หัน พูดแล้ว ยันบ่รอดอยู่แล้วก็ทางถ้าลื่นตรงนี้ ต้องพยายาม ระวังมากๆ ระวังให้มากเนาะ พอผาดมาสองครั้งขาเกือบเข็ด ครั้งแรกบ่เท่าใดครั้งที่สอง รู้สึกว่าเจ็บคอข้อเท้าหน่อยหนึ่งเนาะ จี๊ดดีกำลังยักเครื่องอยู่ตอนนี้ บ่มีหยังมาแถวนี้ มีถ้ำมีหยัง น่าสิเบิดแล้วถ้ำ เลือกก็ไปดูดิ นี่ก็ระวังยากเลยนะ ต้องหาที่ยึด บ่มีหยังเนาะ บ่มีถ้ำมีหยังตรงนี้ เป็นร่องหินธรรมดา ร่องหินแยก อาจจะลงได้บ่ตรงนี้ ลองลง ก็จะไปยากกับตรงนี้ ว่าข้างล่างนี่ เขาไถหมดแล้วเนาะแถวนี้ มันก็เหลือสิเดินอยู่แค่นี้นะครับ ให้ซี่ได้ดูอีกจักหน่อยเนาะ คงสิเบิดแค่นี้ละ ทำมันยัง ขั้น หินนี่ก็สิยังไกลเนาะ อาจจะไปถ่าย ด้านบนก็ลมมันแรงเนาะ มันรบกวน ไม้ เลยบ่อยากขึ้นไปข้างบน เพราะว่าไม้มันยัง บ่ทันมีตัวบังลมอยู่เนาะ ยังสั่งอยู่บ่ทันได้มา โอ้ ได้ดีไปตรงนี้ ห้ามพลาดเด็ดขาดละบัด มันตามเขาไป สงสัยใกล้สิสุดแล้วเนาะครับนี่ ต่ำลงต่ำลงนะ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนจะหน่อยเนาะเดินไปเนาะ ว่าตรงนี้ก็บ่มีหยังแล้วเพราะว่ามีแต่ ไร่ มันนะเนาะแถวนี้ บ่มีป่าแล้ว เราจะขึ้นไปดูข้างบนอีกหน่อยหนึ่งเนาะครับ ขึ้นตรงนี้ละ ว่ามันหาขึ้นง่ายแหละ มันบ่แม่นภูเนาะ มันเป็นขั้นหินแหละตอน มาทาง อาจสิ มีลมรบกวนหน่อยเด้อครับ เบิดแต่ละบาดมาสุดละ สุดขั้นหินละเนาะบาด เบิดละบาดนี่ มาจนสุดขั้นหินฝั่งนี้แล้วเนาะ โอ้ น่าจะมีทำ แม่ง เขาเรียกว่าหยัง บินหลายๆตรงนี้เนาะ อาจจะมีทำมันอยู่เนาะ โอ้นี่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  พ่อแม่มันอย่างหลายลาย ตรงนี้ ท่อบักยาวเลย แม่มันเยอะด้วยนี่ แม่งยังลืม สมัยเด็กๆคงอยู่ แต่ตอนนี้ลืมละ โอ้มันติดใบมันเนาะ อยากรบกวนมันเนาะให้ดูให้ FC ได้ดูแค่นี้ครับ ดูใกล้ๆหน่อย นี่ครับ ไปโน่นเลย ยาวประมาณฟุตหนึ่งเนาะ พ่อแม่มันจะไล่ลายหนึ่ง ลมแรงแรงมาตรงนี้ ต้นไม้กำลังเริ่มออกใบแล้วเนาะ กำลังออกสีแดงๆสวยงาม ครับสำหรับ คลิป พา FC มาเลาะ ตีนเขาเนาะครับ ตีนเขาภูถ้ำทองฝั่งด้านไต้ ก็ได้พา FC เลาะมาจนถึงสุด ขั้นหินฝั่งตะวันออกแล้วครับ แล้วก็ เลยขอถือโอกาสปิดคลิปอยู่ตรงนี้เนาะครับอย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปใหม่ๆให้ FC ได้ดูกันอีกเนาะครับเนาะอย่าลืมเข้าไปติดตามด้วยครับเด้อว่าคลิปหน้าสิไปไสสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าคอยเจอกันใหม่สวัสดีครับ